สวัสดีค่ะชีวิตดีดีที่นี่ยูเคมาเพื่อนๆค่ะเชียดอันนี้เดี๋ยวมากินอาหารเช้าไปวันนี้กินบ๊ะจ่างไป ได้จะพาเพื่อนๆมาดูเมื่อคืนนี้ลูกสาวดิฉัน ฟิกของดิฉันค่ะ โดนบุยี่บุยำค่ะ โดนเพื่อนบุยี่บุยำค่ะ มาดูซิดิฉันจะได้โพสต์ทำแบบว่ายังออกสื่อได้ไหมโอ้ พวกนางขนาดเมื่อคืนนี้ลิงมันโหนขึ้นมากันเลยนะคะนู่นนู่นเห็นไหมคะเพื่อนๆนู่นยังเหลือ เพราะว่าพวกนี้เขาไม่มีวิทยายุทธอย่างดิฉันค่ะ ดิฉันรู้มองรู้วิธีเก็บ พวกนางโหนกันค่ะนางไม่เห็นค่ะเพื่อนๆดูดูหุ่นสองลูก ไม่มีฝีมือโน่นโน่นอีกโอ้ดิฉันคิดว่าเมื่อคืนนี้ลิงมันเก็บหมดกันแล้วค่ะเพราะมันทั้งเก็บทั้งกินกันแบบว่า <laughs> นี่อีกลูกหนึ่งว้าย พวกนางพลาดค่ะเพื่อนๆค่ะดูดู พลาดเดี๋ยวนี้นะแต่ดาจะทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งค่ะสักวันสองวันเพราะว่า ดาอยากจะให้มันแบบว่า แบบเหมือนสุกเยอะๆน่ะ ดูพวกนางพลาดก็ดาบอกแล้วว่า ให้เก็บต้นไม้ผลไม้ที่เนี่ย ดูดิดูดูผลไม้ที่เนี่ยมันต้องนั่งแหงนหน้านู่นค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลยนู่นน่ะก็เริ่มสุกแล้ว เขาไม่เห็นกันค่ะเมื่อคืนนี้อุ้ยนี่อีก <laughs> ดูดูดูพวกนางพลาด <laughs> ดาบอกแล้วไอ้พวกนี้ มันต้องนู่นนู่นอีกลูกนึงโอ้ยังมีให้ดิฉันได้เล่นอยู่นู่นโน่นโน่นโน่นอีกค่ะ ว้าว <laughs> หนึ่งเอ้ยมันไม่เห็นกัน เขาเก็บกันหมดเลยนะเมื่อคืนนี้เพราะว่านางสนุกสนานกันมากบรรดาเพื่อนมาวันนี้เพื่อนๆค่ะนี่ ที่นี่อังกฤษนะคะ ที่นี่ UK นะคะ ชีวิตดีดีที่นี่ UK อากาศแบบดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คต้นโน้น ต้นนี้ก็โอ้ เล็งไว้เลยค่ะ ประมาณเหลืออีกประมาณกี่ลูกเนี่ย โอ้ลูกนั้นสุกแล้ว เหลืออีกประมาณ10ลูกค่ะเพื่อนๆนี่ก็ยังมาอยู่นะคะเพื่อนๆดูดู ดูดิ เนี่ย ยังมาอยู่ค่ะเพื่อนๆยังมาอยู่ค่ะ ต้นนี้นี่ต้องเก็บได้แล้ว ตั๊กแตนตั๊กแตนลูกแม่ เนี่ยมันมีฝัก เดี๋ยวดาจะให้เขาออกฝัก ถ้าใครอยากได้เม็ดเอาไปปลูกนะคะ ถามดานะ ถามดามานะเนี่ยเดี๋ยวดาจะทิ้งให้เขา ออกเม็ดแข็งๆแล้วดาจะเก็บไว้ให้ ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ ค่ะเมื่อคืนนี้ <laughs> ผลงาน <laughs> น้ำดิฉันพุ่งดีจริงๆ เพื่อน ดูใครไม่รู้เมื่อคืนนี้ลืมค่ะ เก็บแล้วลืมเห็นไหมซ่อนจนลืมกัน ฉันเลยเอามากินแทนเลยเนี่ยเดี๋ยวล้างก่อน ล้างก่อน เป็นไงคะ ใครคะที่เอาเก็บไว้ เอาซ่อนซ่อนเขาน่ะ ซ่อนคนอื่นเสร็จแล้วเป็นไงตัวเองลืมเองเป็นไงล่ะอดอยากเลยทีนี้นี่ เสร็จดาสิคะทีนี้ มันหวานอร่อยจริงๆเพื่อนๆ